วันศุกร์ใครกำลังรอการเดินทางไกลหรือว่ารอ คิดจะออกจากงานหรือเบื่องานหรือเดินทางไกลนะคะคนวันศุกร์นะมีเกณฑ์เดินทางนะคะหรือว่าช่วงนี้คุณนะคะไม่ค่อยสนใจงานที่คุณทำหรือเบื่องานคิดอยากออกจากงานแต่มีเกณฑ์เดินทางแน่นอนใกล้ไกลนะคะอาจจะได้ไปเที่ยวสถานที่สวยงามนะคะทะเลนะคะหรือป่าเขาลำเนาไพรนะคะน้ำตกนะขึ้นเขานะคะมีโอกาสเดินทางคนวันพุธนะคะ ใครที่แต่งงานแล้วคิดเรื่องการสร้างครอบครัว คิดการตั้งครรภ์อยากได้ลูกนะคะมีโอกาสได้นะคะตั้งครรภ์แบบไม่รู้ตัวหรือตั้งครรภ์แบบฟุกๆนะคะหรือที่ผ่านมาคุณมีโชค มีความสุขนะคะเป็นคนที่มีพื้นฐานนะคะช่วงนี้นะจังหวะนี้ตั้งแต่วันที่19ถึงวันที่25นะคะ มีความสุขนะคะอาจจะได้ของถูกใจมาแล้วนะคะโดยเฉพาะนะคะความสุขจากเรื่องแฟนนะคะตำแหน่งแฟนให้โชคนะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ <coughs> รักใคร่กลมเกลียวกันพูดคุยเข้าใจกันนะคะใครมีความรักวันนี้ช่วงนี้นะคะสัปดาห์นี้ความรักหอมหวานเข้าอกเข้าใจกันนะคะช่วยกันสร้างฐานะนะคะตำแหน่งการเงินดีค่ะ แต่จิตใจอาจจะไม่มีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารหรือคำพูดของคนใกล้ตัวหรือคนที่คุณดูแลอยู่นะคะตำแหน่งเงินนะคะมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่มาแบบฟุกๆนะคะมาแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะโชคดีนะคะคนวันพุธในสัปดาห์นี้ถือว่าดวงดีโชคดีมากๆนะคะโดยเฉพาะการเงินนะคะ ส่วนเจ้านายช่วงนี้ใครมีเจ้านายนะคะหรือมีพ่อผู้ใหญ่พี่ชายช่วงนี้พวกเขาจะดื้อจะเอาใจยากนะคะ แต่เรื่องงานนะคะเด่นเรื่องงานและเงินมากๆได้งานแบบฟุกๆได้เงินแบบฟุกๆนะคะแต่มีเรื่องไม่สบายใจบางท่านเนี่ยค่ะอยากอยู่นิ่งๆไม่อยากยุ่งกับใครนะคะเป็นช่วงพักใจนะคะอยากออกจากบ้าน ถ้าใครคนวันพุธถ้ายังไม่มีแฟนนะคะ เดินทางใกล้ไกลเจอคนถูกใจนะคะเจอแบบฟุกๆหรือว่าไปงานบุญงานกุศลนะคะยังไงได้เจอคนถูกใจแน่ๆนะคะคนที่มีคู่แล้วความรักมีความสุขคุณมีเกณฑ์เดินทางนะคะเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนหรือคนที่คุณรักนะคะไปรีสอร์ทสวยงามแม่น้ำสวยงามป่าเขาลำเนาไพรนะคะ มีเกณฑ์เดินทางนะคะเรื่อง งานเด่นเงินดีนะคะตำแหน่งบ้านนะคะไม่อยากอยู่บ้านนะคะช่วงนี้นะคะหรือนะคะเป็นช่วงที่อยากปลีกวิเวกนะคะไม่อยากยุ่งกับใครนั่นเองนะคะใครรองาน ได้งานใครรอเดินทางได้เดินทางนะคะใครรอ การตั้งครรภ์สมหวังนะสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ วันที่ดีวันที่19นะคะ วันที่ 19 20 21 เป็นวันที่ดีของคุณนะคะ 22 จะมีเรื่องไม่สบายใจนะคะ ลูกหลานบริวารทำให้เราต้องเสียทรัพย์ หรือว่า ไม่สบายใจหรือให้ระวังคำพูดด้วยเช่นกันนะ 23 ได้เดินทางนะคะ ปีกวิเวกบางท่านอาจไปปฏิบัติธรรมบางท่านอาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ มีความ เป็นส่วนตัวด้วยนะคะ บางคนอาจจะไปคนเดียวด้วยนะ ปีกวิเวกคนเดียวนะคะ หนีออกจากบ้านหาความสุขชาร์จแบตแล้วกลับมาใหม่นะคะ แล้วก็วันที่ 24 25 24 ให้ระวังเรื่องสุขภาพ การงานนิ่งทุกอย่างนิ่ง หรือว่าคุณอาจจะให้ระวังเรื่อง สุขภาพของตัวท่านเอง หรือว่าทุกอย่างเนี่ยไม่อยากยุ่งกับใคร อาจจะลาพักร้อนนอนอยู่บ้านก็ได้นะคะ วันที่ 25 ได้งานเร่งงานด่วนนะคะ งานนี้ต่อยอดให้คุณเป็นงานที่สร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณแน่นอนนะคะ สีนำโชค สีเหลือง สีเขียว สีฟ้าอ่อนนะคะ เลขหน้าไพ่มี 1 0 7 107 นะคะ แล้วก็ ติด 8 ไว้ด้วยนะ 107 ติด 8 ไว้ด้วยนะคะ ลูกหลานบริวารให้โชค ตัวคุณเองมีโชคนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ได้จับเงินก้อนใหญ่ๆ แบบฟุกๆ อย่างที่ไพ่หมอดาวบอกนะ คนวันพุธ